สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเคลียร์แล้วสบายใจเคลียร์ด่วนเคลียร์ไวบริการเคลียร์ทั่วไทยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์พบกับคุณผู้ชมวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้ตัวแล้วใครปล่อยคลิปลุงแล้วลุงจะเอาอย่างไรตามที่เห็นเลยครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเราเรียกกันแบบคุ้นเคยอาจารย์นะเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับครับยินดีฮะ
ขอโหนี่เรานั่งไกลกันมากเลยอ่ะผมอยากเข้าไปนั่งใกล้ๆคนที่กำลังจะได้ห้าสิบล้านมากเลยอ่ะ
โอ้โห ก็ ก็นั่งใกล้ขนาดนี้ก็น่าจะได้ด้วยนะ
มันจะกระเซ็นกระสายถึงผมบ้างไหมสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ก็เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อนยังไม่ได้ฟ้องเลยนะ
โหนี่ถ้าเป็นเรื่อง <laughs> นี่ถ้าเป็นรายการอื่นนะอ้าวถ้าหมายถึงถ้าเป็นวันอื่นผมถามแล้ววางแผนจะใช้เงินห้าสิบล้านยังไงเอานะครับนั่นก็คือเรื่องราวคดีที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีสำนักข่าวสำนักหนึ่งรายงานเกี่ยวกับคลิปของ ผู้คนหลายๆคนเรียกว่าเป็นคลิปลุงปริศนากันแล้วกันนะครับกลับเข้ามาเลย เรื่องนี้ อาจารย์ไพบูลย์ครับตกลงคู่กรณีก็คือคุณหมาแก่อ้าวคุณดนัยก็แล้วกันเราบอกอย่างเงี้ยเพราะว่ามีข่าวแล้วตอนนี้อาจารย์ไพบูลย์ฟ้องเขากี่ข้อหากี่กี่เรื่องกี่ราวยังไง
ของ จุดเริ่มก็อยู่ที่คุณดนัยใช่ไหมฮะ
อืม
ดังนั้นก็ สำหรับผมในฐานะส่วนตัวนะฮะ ฐานะนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย
อืม
ผมก็ใช้สิทธิ์ตาม กฎหมายตามกระบวนการยุติธรรม
ฮะ
ก็คือ ก็ได้รับผลกระทบ ก็ฟ้องคุณดนัย
ครับ
จริงๆมีสองข้อหานะฮะ
อืม
ข้อหาแรกก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ฮะ
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ย เป็นเรื่องที่สามารถ ฟ้องตรงไปศาลได้
อ่า
นะก็จะฟ้องไปศาลอาญา
อันนี้คดีอาญาคดีที่หนึ่งอืม
นะ คดีอาญาที่หนึ่ง แล้วก็พร้อมกันนั้นเนื่องจากคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมีมูลละเมิดด้วย ก็ฟ้องไปศาลแพ่งนะฮะ
ฮะ ฮะ
ศาลแพ่งก็คือ จะเรียกค่าเสียหายนะฮะ ห้าสิบล้านบาท
อ๋อคดีแรกอาญาที่หมิ่นประมาท
คือหมิ่นประมาทเนี่ยเกี่ยวเนื่องอ่าฮะเกี่ยวเนื่อง
มันจะต่อยอดไปที่แพ่งเกี่ยวกับละเมิดก็จะเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านอ่าอันนี้อันนี้อ่ามันหนึ่งกับสองต่อเนื่องกัน
ครับ ครับก็ต้องไปฟ้องแพ่งด้วย ครับตอนนี้
อีกคดีหนึ่งล่ะครับ
ส่วนคดีที่ สามนะฮะ ก็เป็นคดีอาญา
อืม
เนื่องจาก คุณดนัยเนี่ยนะฮะนำคลิปที่มาเปิดเนี่ย
ครับ
มันเป็นคลิปได้มาจากการลักลอบดักฟัง
เราเชื่อว่าเป็นการลักลอบดักฟัง
คือมันดูก็รู้
อ่า
<laughs> ใครๆก็รู้เพราะว่าผม
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ไม่ได้ตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะให้ใครมาอัดเทปเสียงผมหรือว่าอัดอัดเทปอะไรแต่ทั้งสิ้นมันมีการเกิดขึ้นอย่างเดียวคือมีการดักฟัง
ฮะ
โดยใช้โทรศัพท์นะฮะ
อืม
มือถือ
ครับ
หรืออาจจะใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเป็นการดักฟัง
อืม ดักฟัง
ฮะเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
คู่สนทนาไม่มีใครรู้ว่ามีการดักฟังนะฮะ
ฮะ อืม
ดังนั้นคลิปนั้น มีเป็นเสียงผมนะฮะแล้วก็เป็นคลิปดักฟังมันเลยไปไปดูแล้วก็ผิดกฎหมายฉบับหนึ่งนะฮะ เรียกว่าประกาศของคณะกรรมคณะปฏิรูปการปกครอง ชื่อยาวนะเอาสั้นๆประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง
ฮะฮะฮะ
ก็ ฉบับที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
นะฮะฉบับที่ยี่สิบเอ็ดนั้นเป็นเรื่องห้ามการดักฟังทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใด
มาเข้าวรรคสองนี่แหละเข้าคำที่สองนี่แหละ
ข้อข้อสองข้อสองฮะฮะฮะ
อ่า
ก็คือเป็นเรื่องนี้นะฮะซึ่งในกฎหมายนั้นมี ข้ออยู่สี่ข้อนะฮะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย กฎหมายบอกว่าผู้ใดดักฟังใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยซึ่งข้อความที่มีการติดต่อทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นใดโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
นี่ข้อที่หนึ่งหมายถึงคนดัก
อ้าวคนดักก่อนเอาเอาเอาย่อๆเลยครับอาจารย์อืม
คนดักนะ อ่าคนดักแล้วก็ไปใช้ประโยชน์นะฮะ
อืม
ข้อสองอันนี้ของคุณดนัยนี่เข้าข่ายข้อสอง
คนเผยแพร่
ก็ผู้ใดรับรู้ข้อความที่ได้จากการกระทำความผิดตามข้อหนึ่ง
อ่า
หมายถึงมีคนไปดักฟัง
ครับ
แล้วก็ ผู้ใดไปรับรู้ข้อความนั้นก็คือได้คลิปมานะฮะ
อืม
ตามข้อหนึ่งแล้วมาใช้ประโยชน์
ฮะ
หรือเปิดเผยข้อความนั้นต่อผู้อื่น
อ่า
อย่างของคุณดนัยก็เอามาเอามาเอามาเผยแพร่เลยนะฮะ
ครับ
โดยไม่มีอำนาจโดยชอบโดยกฎหมาย
อืม
เพราะไม่มีอำนาจนะฮะสื่อไม่อำนาจนั้น
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คลิปนั้นถ้าเป็นคลิปที่ทำโดยกฎหมาย ปราบยาเสพติดหรือ
ครับ
ดีเอสไอหรืออะไรบางกฎหมายก็ให้ดักฟัง
อืม
นะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
แต่นี่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่าอ่า
ดังนั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
อ่าทีนี้
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ก็เท่ากับเข้าข่ายคนดักกับคนเผยแพร่
อ่าไม่ไม่คือกรณีคุณดนัยนี่เป็นผู้ที่เอามาใช้ประโยชน์และเปิดเผย
เผยแพร่ อ่า ทีนี้ผมถามอย่างนี้ก่อน
ใช้ประโยชน์หรือเปิดเผย
ครับสงสัยไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคเสียหายยังไงครับกับคลิปที่เขาเปิดคลิปที่หนึ่งถูกไหมฮะที่บอกว่าอันนี้ยอมรับว่ามีเสียงตัวเองเสียหายยังไงคุณไพบูลย์
ก็ ความเสียหายในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือเสียชื่อเสียง แล้วก็ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง
ห้า ห้า
นะ ก็คนต้องไปดูในคอมเมนต์ของ คลิปที่คุณดนัยลงอ่ะนะฮะ
อ๋อในเวลาที่เขาเผยแพร่อยู่อ่า
นะ ฮะเผยแพร่อยู่ฮะก็มีคนไม่พอใจผมเยอะนะฮะ
คือเนื้อหาสาระในคลิปไม่ได้เสียหายแต่มาทำให้เสียหายตอนที่เอามาเผยแพร่อย่างนั้นใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นนะฮะในคดีหมิ่นประมาทนะ
อ่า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 
นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นนักกฎหมาย
ครับ
นะฮะ ก็ทำไมไป ไปทำมีท่าไหนนะฮะไปโดนเขาดักฟังได้นะฮะ
อืม อ่ามันมันแยกกันแล้วนะหมิ่นประมาทกับหมิ่นประมาทดักฟังก็ดักฟัง
มันก็เสียชื่ออ่ามันก็เสียชื่อ ไม่มันก็เกี่ยวกัน
อ่าทีนี้ผมก็เลยจี้
การการถูกดักฟังแล้วถูกคนเอาเอามาเหมือนมันเหมือนประจาน
ฮะ อ่าอ่า
นะ นะประจานเราอันนี้มันก็เสียหายด้วยนะแล้วมันมีความเสียหายทางกฎหมายอื่นที่ที่เดี๋ยวเราจะเขียนให้ให้อยู่ในคำฟ้องฮะ
แต่ในคลิป คือตอนนี้กำลังบรรยายคำฟ้องอยู่แต่คนสงสัยไงว่าเอ๊ะไพบูลย์นิติตะวันในคลิปก็ดูไม่ได้เสียหายแล้วอันนี้ขออนุญาตบอกก่อนนี่คือคลิปที่หนึ่งตามที่เขาเรียงลำดับเลยที่เป็นคลิปของการบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งไม่เป็นเบอร์หนึ่งอะไรแค่นั้นพอ
กำลังทำ กฎหมายเขียนไว้ว่าเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่น
อ่า
หรือถูกเกลียดชัง
เพราะฉะนั้นในขณะนี้ไพบูลย์นิติตะวันบอกตัวเองถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังในขณะที่คลิปนี้เผยแพร่ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเราเรียกตรงนี้ห้าสิบล้านบาท
ฮะ ฮะฮะถูกต้อง แล้วก็คลิปก็ที่เผยแพร่ก็เป็นคลิปที่ ได้มาโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย
อ่านะครับ
ดังนั้นก็จะใช้เรื่องข้อว่าทางผู้เผยแพร่ ติชมโดยสุจริต
อืม
ในฐานะสื่อก็ไม่ใช่
ครับ
มันไม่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 สุจริตซะแล้วอะไร
อ่า
แต่เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องการต่อสู้กันคดีในศาลนะฮะ
คืออันนี้ก็บอกข้อสอบเยอะแล้วแหละ
เดี๋ยวไว้ไว้ มันมันไม่ควรบอกเยอะขนาดนี้
<laughs> อ้าวนะแต่จริงๆที่เขาพูดกันผมเชื่อว่าคุณไพบูลย์ตอบหลายครั้งแล้วทุกคนก็จะถามว่าที่คุณฟ้องเพราะคุณอยากให้คดีความขึ้นไปแล้วศาลสื่อว่าใครเป็นคนเอาคลิปมาให้คุณดนัยใช่ไหมต้องการรู้ตรงนั้นหรือเปล่าหรือรู้แล้ว
ไม่ ไม่จะเรียกว่าต้องการหรือไม่ต้องการก็ไม่ใช่นะฮะแต่กระบวนการเนี่ย ทางผู้ถูกฟ้องนะฮะ
อ่า
ก็จะต้องมาพิสูจน์กันนะฮะเขาก็ต้องบอกว่า
ฮะ
เราบอกว่าเขาได้มาโดยไม่ชอบโดยกฎหมายนะฮะ
อ่าเขาก็ต้องบอกว่าเขาได้มาจากไหน
เออเขาก็ถ้าเขาจะบอกว่าชอบด้วยกฎหมายเขาก็ต้องบอกว่าได้มาจากใคร
ฮะ
นะ
ฮะ
คนนั้นเขาได้มาอย่างถูกกฎหมายนะนะ
ฮะ
แล้วเขาเอามาเผยแพร่
อ่า
นะแต่
รู้ไหมว่าเขาได้มาจากใคร
ไม่ไม่แต่ถ้าเขาบอกไม่ได้
อ่า
เขาบอกไม่ได้
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้เขามาได้มาโดยเขาไม่รู้นะอะไรต่างๆนะ
ฮะ อ่า
ก็สุดแล้วแต่แต่ว่าคลิปตัวคลิปอ่ะ มันจบแล้วอ่ะโดยข้อเท็จจริงอ่ะ
อืม ครับ
มันเป็นคลิปดักฟังแน่นอนนะฮะ
อ่า ฮะ
ผิดไอ้ประกาศของคณะปฏิรูปนี้แน่นอน
คือคนเขาอ่า
ดังนั้น ก็อยู่ที่ว่า เออเดี๋ยวเอาเอาคดีหมิ่นหรือเอาคดี
คนเขาจะถามอย่างนี้ <laughs> ไม่ไม่
<laughs> คุยไปคุยมามันเป็นอีกคดีหนึ่ง
คือคือคนเขาจะถามว่าคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าใครปล่อยคลิปทั้งทั้งที่คุณรู้แล้วเอาสั้นๆนะ แต่คนเขาไม่เคยถามผมจะถามวันนี้เลย ถ้ารู้ว่าใครปล่อยคลิปจะทำยังไงกับเขา
ก็ดำเนินคดี
จะเรียกมากกว่าห้าสิบล้านไหม
คนปล่อยคนปล่อยคลิปไม่ฮะก็ดำเนินคดีนี่แหละเพราะว่าการปล่อยคลิปก็อาจจะไม่ไปเรื่องหมิ่นประมาทนะแต่ไปในเรื่องของ ผิดประกาศเนี่ยนะฮะของ คณะปฏิรูปเนี่ย นะในข้อหนึ่ง เป็นผู้ใดดักฟังใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยซึ่งข้อความที่ติดต่อทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นใด นะ ก็อาจจะผิดข้อหนึ่ง ถ้าข้อหนึ่งโทษห้าปีนะแต่ถ้าว่าคนที่ คนที่ ไปดักคลิปเนี่ยหรือไม่ได้ดักคลิปก็ตามนะฮะแต่เป็นคนใช้ให้เขาไปดักคลิป
ครับ อืม ฮะ อ่า
ไปไปดักดักฟังนะ
อืมอืมอืม
หรือเขาดักฟังแล้วเป็นคนใช้
ฮะ
ให้คนมาส่งให้คุณดนัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นคนบอกให้
อ่า อ่า
คุณดนัยหรือบอกให้คนมาอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นเป็นคนที่จะใช้จ้างวานอะไรก็สุดแล้วแต่นะฮะจะผิดข้อสามนะฮะข้อสามนี่จะต้องรับโทษเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ฮะ โอ้โห
เป็นสิบปี
ต่อให้เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นสมมุตินะเป็นผู้มีอำนาจราชศักดิ์มีตำแหน่งแห่งหนก็ไม่กลัวเหรอ
พูดพูดเองนะ
ไม่ไม่ผมผมอ่ามีตำแหน่งแห่งหนอาจจะเป็นหัวหน้าคนงาน
บุคคลนั้นดีกว่าเอานะ
อ่า บุคคลคนนั้น
เอ๊ะทำไมต้องมามี คนคนนั้น
โลกมนุษย์มีสองเพศไง
เอาก็บุคคลเลยจะได้จบ
<laughs> ต่อให้เขาเป็นหัวหน้าสำนักงานในพรรคพลังประชารัฐเป็นนู่นเป็นนี่เราก็จะฟ้องเหมือนกัน
คือผมมองว่าใครกระทำผิด
อ่า
นะ ก็ดำเนินคดีหมดแล้ว
ดำเนินคดีหมดนะ
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าด้วยเหตุต้องนู่นต้องนี่อะไรไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะ
ครับ ครับอันนี้
ถ้าถ้ามีพยานหลักฐานนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปดำเนินเขาหรืออยู่ดีๆก็ไปไปต่อว่ากันอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
อันนี้เข้าใจแหมนักกฎหมายขนาดนี้ต้องมีพยานหลักฐานอยู่แล้วต้องชี้จิ้มลงไปเลย
นะต้องต้องมี มีพยานหลักฐาน เพียงพอก็ถึงค่อยจะจะจะว่ากันนะฮะ
อ่า ฮะอันนี้ไพบูลย์ <laughs> อันนี้ไพบูลย์
ไม่ใช่ว่าจะฟ้อง
นิติตะวัน
อ่าฮะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ